ก่อนที่จะมีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการซ้อมใหญ่งานพระราชพิธี โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆ เข้าร่วมการซ้อมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ในปีนี้นายธีรพัฒน์ประยุรสิทธิ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนา ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ หรือวันไถหวาน ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยมีข้าราชการหญิงของกรมส่งเสริมการเกษตร และกรมชลประทานจำนวน สี่ คน ทำหน้าที่เป็นเทพีคู่หาบเงินและหาบทอง ส่วนพระโคแรกนาได้แก่พระโคเพิ่ม และพระโคพูน พระโคสำรองได้แก่พระโคพอและพระโคเพียง ขณะเดียวกันยังมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆ เข้าร่วมในการซ้อมใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมในงานจัดงานพระราชพิธี ซึ่งจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคมนี้ สำหรับงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่สืบเนื่องมาแต่โบราณ มีความหมายอย่างยิ่งต่อประสบกนิกรชาวไทย โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ